มีการเกษตรแบบผสมผสานนะครับ มันจะช่วยให้เรามีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีพืชผักนะครับ ไว้กินในบ้านนะครับ ไว้เอาไปให้เผื่อแผ่ญาติพี่น้องนะครับได้นะครับ สำหรับช่วงนี้ผมแนะนำว่าให้เราจับกลุ่มอยู่กับเครือญาตินะครับ อยู่กับจังหวัดตัวเองนะครับ แล้วก็เราทำพื้นที่ให้อุดมสมบูรณ์นะครับ เศรษฐกิจเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นครับ แล้วสิ่งหนึ่งนะก็คือคนไทยเนี่ย ใครที่มีความรู้ความสามารถนะครับ เป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนดีด้วยเราต้องสนับสนุนเขานะครับ เพราะว่าถ้าเราสนับสนุนคนถูกคนน่ะ แล้วเขาขึ้นมาทำหน้าที่ได้ดีได้แบบทำให้สังคมอ่ะมันดีขึ้น หรือมันเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นน่ะ นั่นคือเขาจะสร้างทีมนะครับ เขาจะชวนคนที่เขามั่นใจคนที่เก่งๆเหมือนเขานั่นแหละครับ มีความรู้ความสามารถ เขาก็จะมาช่วยสังคมมาช่วยประเทศชาติได้นะครับสำหรับผมนะผมคิดว่ามันถึงเวลาที่คนที่มีความรู้ความสามารถ อย่างเช่นคนที่จบวิศวกรมานะครับ ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องช่วยพัฒนาชาติของเรานะครับ ช่วยกันพัฒนาประเทศไทยของเรานะครับ ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วนะครับ คนที่เรียนจบวิศวะมานี่คือไม่มีหรอกครับที่เอาไก่แลกออกนะครับ หรือจบมาแบบไม่ค่อยมีความรู้อ่ะ ส่วนใหญ่เขามีความรู้กันทั้งนั้นแหละครับสำหรับใครพื้นที่ไหนนะครับ ถ้าอยากให้พื้นที่หรือเขตนั้นนะครับ เจริญเติบโตนะครับ เจริญรุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะครับ ผมบอกเลยวิศวกรครับคือผู้นำที่จะทำให้สังคมจะทำให้สิ่งต่างๆสามารถพัฒนาไปอย่างสร้างสรรค์มากกว่าทุกยุคทุกสมัยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้อวยใครนะครับ แต่ผมพูดในทำนองที่ว่าคนที่มีวุฒิการศึกษามีความรู้ความสามารถจริงๆคนไทยเก่งๆมีเยอะนะครับ และก็เราควรให้โอกาสคนเหล่านี้นะครับ ในการเข้าไปหรือขึ้นไปพัฒนาประเทศนะครับ มันสำหรับผมนะผมมองว่ามันหมดยุคของนักบริหารนะครับ ยุคนี้มีแค่วิศวกรนะครับ นักเศรษฐศาสตร์นะครับ แล้วก็คนที่มีความรู้เฉพาะเจาะจงเฉพาะด้านนะครับ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ ยุคนี้คือเราต้องเอาตัวจริงลงเล่นนะครับ มันหมดเวลาสำหรับตัวสำรองแล้วนะครับ ยุคนี้ต้องเอาคนจริงของจริงของแท้นะครับ มาบริหารประเทศ มาพัฒนาประเทศนะครับ เราจะเน้นไปที่การพัฒนาประเทศนะครับ คนที่จะขึ้นไปทำหน้าที่สำคัญสำคัญในสังคมในประเทศ ต้องมีวุฒิการศึกษา ต้องมีความรู้ความสามารถ ต้องเป็นคนที่มีสัจจะ แล้วก็เป็นคนดีด้วยนะครับ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ